สวัสดีค่ะ เคสนี้นะคะ เมื่อลูกค้ายื่น ลูกค้าชำระเงินผ่านการสแกน คิว อาร์ Code เข้ามานะคะ มันจะขึ้นเตือนตรงนี้ ใต้คำว่าบัญชีอยู่ผิดดุลตัวนี้นะคะ เขาจะบอกว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มีการชำระเงินเข้ามาหนึ่งราย กรุณาออกใบเสร็จ เราต้องทำยังไง อันดับแรกให้เราเข้าไปดูที่ระบบ Corporate นะคะ มันก็จะขึ้นย้อนกลับไปของวันที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งเราทำสถานะอะไรเป็นปัจจุบันหมดแล้วนะคะ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่า นี่ก็คือ Company Code ของเรานะคะ เขาก็บอกว่าเขาชำระมายอดเงินเท่านี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องปริ้นนะตัวนี้ ถ้าใครเป็นระบบใหม่นะ วิธีการจะดูตรงไหนนะคะ ให้เข้าดอลลาร์ดูตัวใหม่โดย Maker Maker หรือ Authorizer ก็ได้ ถ้าถ้าเราทำตัว receivable ที่พี่บอก คลิกคำว่า receivable เราก็มาดูที่ account summary ถ้าใครที่เป็นระบบใหม่ account summary เลือกวันที่เริ่มต้นเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็วิว ก็จะเห็นชื่อตัวนี้เหมือนกันนะคะมีคนชำระเงินเข้ามา ในส่วนของเอ่ออีกตัวนึงอีกตัวนึงที่พี่บอกว่าให้มาดูที่ receivable นะคะ receivable คำว่า online download นะคะ receivable ตัวนี้จะเป็นรูปสัญลักษณ์เริ่มเงินเข้านะคะ เราก็มาที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พีทคอมโค้ด ก็คือเทศบาลตำบลนครชุมชำระภาษีแล้วก็ search มันก็จะมีขึ้นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นตัวนี้แล้วก็คลิกเข้าไป receivable แล้วก็ search มันจะขึ้นให้แค่นี้ค่ะ ขึ้นแค่นี้นะคะที่ที่บอก ดาวน์โหลดแล้วก็ได้แค่นี้นะคะ
ไม่มีค้างค่ะสองร้อยสี่สิบ ไม่มีค้างค่ะ ก็คือจะมีค้างตั้งแต่ตุลา
นี่นี่ผมจ่ายตุลาปีที่แล้วตั้งแต่ตุลายังยังไม่ได้จ่ายได้จ่ายแล้ว
เราก็จะขึ้นชื่อออกมา
ได้จ่าย
ว่าเป็นใคร
นั่น
คนที่ชำระคือใคร
เก็บค่ามะม่วงเมื่อวานด้วยมะม่วง
นะคะ
อีกปีหนึ่งหนึ่งร้อยบาท
เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นมาว่า
แจก
ใครเป็นคนชำระ
ตุลา
ก็จะมาดูได้จากตัวนี้นะคะ
กันยา ไม่มีเลยใจอ่ะ
ประมาณนี้นะคะ
ใจ
ลองดู
เรา
แล้วก็ในส่วนของการออกใบเสร็จนะคะ มันก็จะขึ้นให้ในระบบของเรา ก็คือเราเข้ามาตัวนี้นะคะ
สองร้อย
เราก็ต้องมาทำใบ
ขาใหญ่นะ
นำส่งย้อนนะคะ
ใหญ่จริงไหมดูนี่
ของเมื่อวานเนาะ
ขึ้นเอาขึ้นเอาเลยน้ำหนัก
เนี่ย อะไร
ทำใบนำส่ง
จากที่ไม่กินมะม่วงสุกอะพี่ผม
ของเมื่อวาน
เดี๋ยวนี้กินมะม่วงสุกอะ
วันเลยอ่ะ
ของวันที่ยี่สิบสี่
จริงๆแต่กินมะม่วงสุกไม่กินมะม่วงสุก
นะ ถ้ามะม่วงสุกแบบทีไรพี่รู้ว่า
ฮะ บางครั้งมันเป็นรอยหน่อยนะเนาะขายไม่ได้ไง
เราก็ต้องมาที่ค้นหา
เสียดายไง เอามากิน จากที่ไม่กินนะ
จะเองรายการ
ย่ำหลังคนดีไหมนะพี่เก๋ดูน้องกว่าย่ำหลังคนดีไหม
ฮะ เออได้เลย
หืม หืมหืม
ก็ต้องมาดูวันที่ยี่สิบสี่ จริงๆต้องทำก่อนนะคะ ต้องทำก่อนเลย เห็นไหมคะ เราก็มาย้อนดูนะคะ เราก็มาคลิกตัวที่เขาชำระตัวนี้ เลขที่ตัวนี้ออกมานะคะ
ครับนั่งกันไหมนะ
เห็นไหมคะ ตัวนี้สามสิบเจ็ดที่เราชำระ เราก็ต้องทำตัวนี้หนึ่งอัน ก็ต้องพิมพ์ แล้วเราจะดูใบเสร็จเลขที่เท่าไหร่ เราก็ต้องมาดูหลักฐาน เราก็มาพิมพ์หลักฐานออกมา
ทำเท่าไหร่แต่ตัว
รายงานใบเสร็จหลักฐาน ใบเสร็จ
หมอตาย
เลขที่
ผักตาย ไม่ได้นอนตาย หมา หมาหมามันกิน ตายเช้า มันถึงเวลา ถึงเวลา
ค่ะนี่ไปเสร็จค่ะ
เก้า
แค่โทร
นะ
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้า
พิมพ์
นะ
นะคะ
เราไม่นอนเวลา
เพราะว่าพอดีวันนี้ลูกค้ามาเยอะเนาะ จริงๆต้องทำรายการนี้ก่อน เออลูกค้ามาเยอะเราก็ต้องไปต่อ เพราะจะให้ลูกค้ารอไม่ได้
เพราะว่ามันไม่ มันไม่เก่งมาตามตามกั้นใจตาย วันมัน
ค้นหารายการรับเงิน
ทำ
พิมพ์รายการ
คน
รับเงิน ค้นหารายการรับเงินผ่านธนาคารกรุงไทย เราก็มาตรงพิมพ์
เรา
เลือกประเภทที่ชำระก็คือที่ดินสิ่งปลูกสร้าง วันที่ยี่สิบสี่
โอ้ที่ตายก่อน เคยรู้ป่ะผมที่ทำ
น้องเขาน่าจะพิมพ์ไปแล้วมั้ง
เอาได้อยู่กัน อันนี้
อ๋อมาอยู่ที่ดีแล้วจะติดสร้าง นะคะแล้วก็พิมพ์
มันจะ
พิมพ์ต้นฉบับของเรา
มันจะพูดกัน
หน้าตาประมาณนี้นะคะ
ก็อยู่ก็อยู่กันเป็นวัน
ก็พิมพ์เข้าไป
ประมาณที่สุดท้าย
พอพิมพ์เสร็จก็ต้องทำใบ
ตายหมอ
ทำส่งรายงานคงเหลือประจำวัน ย้อนกลับไป
ตาย
เพราะมันจะเข้ามาเงินของย้อนของเมื่อวาน ป้าป้าของลายอัชราเมกพัฒน์ ใช่ไหมลูก
ใช่
โอเค
สแกน
ใช่สแกนออกมาแล้วเดี๋ยวนะปริ้นไม่เสร็จให้ละ ก็ประมาณนี้ นี้เราก็ได้คะแนนแล้ว แต่ว่ามันยุ่งยาก ก็ต้องทำใบ จัดทำใบสำคัญ เห็นไหมคะมันก็ต้องจัดทำใบสำคัญย้อนกลับไป ทั้งหมดเลยเห็นไหม ตัวนี้เราก็ใส่เลขศูนย์ไป ทุกอย่างต้องจะทำย้อนหมดนะคะ ไม่งั้นไม่จะคาอยู่ในระบบนี้ สถานะประจำวันก็ต้องทำใหม่ อีกรอบนะคะ เพราะเงินเข้ามา ก็ต้องมาทำสถานะประจำวันใหม่อีกรอบ เราก็ต้องไปทำของวันที่ยี่สิบสี่ อีกหนึ่งรอบเพราะว่าเงินมันเข้านะคะมันก็จะมีการยอดเปลี่ยนเข้ามา ประมาณนี้นะคะ ลองดูนะคะ สวัสดีค่ะ